ผู้ประกอบการรายต่อไปเป็นคนรุ่นใหม่เจ้าของธุรกิจขนมปังอบกรอบ
สวัสดีครับ Shark ทุกท่าน ผมรถถังณัฐอภิจิราทิพย์ครับ
สวัสดีค่ะ Shark ทุกท่าน แชงดานิชา คุณธนาวรากรค่ะ พวกเราทั้งสองคนมาจากแบรนด์ Pop Toast ค่ะ
Pop Toast นะครับก็คือขนมปังอบกรอบทรงสี่เหลี่ยมพอดีคำครับซึ่งณตอนนี้นะครับเราจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่รสชาติครับก็จะมีรสเนยสีเหลืองรสคาราเมลสีชมพูรสชีสสีส้มและรสกระเทียมสีเขียวครับซึ่งทางเราเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากป๊อปคอร์นที่เคลือบรสชาติต่างๆนะครับ ซึ่งตัวสูตรแล้วก็วิธีการอบเนี่ยทางครอบครัวผมเป็นคนคิดขึ้นมาเองทั้งหมดครับ
โดยตอนเริ่มเนี่ยในช่วงแรกๆทำกันในครอบครัวค่ะ เรานำขนมไปออกบูธในงานอีเวนต์ซึ่งจัดอยู่ในห้างประมาณ เจ็ด วัน ทีนี้ลูกค้าเป็นลูกค้าหน้าใหม่ทั้งหมดเลย feedback ที่ได้กลับมาเนี่ยเราก็นำกลับมาพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงสูตรให้มันลงตัวค่ะ พองานจบแล้วเนี่ยเรากลับมาคุยกันว่าเฮ้ยขนมตัวเนี้ยมันขายได้มันพัฒนาต่อไปได้ เราขออย.เราขอข้อมูลโภชนาการ เราก็เริ่มส่งออกทั่วประเทศค่ะ feedback ที่ได้กลับมาจากลูกค้าก็คือลูกค้าชอบรสชาติขนมค่ะ แต่ว่าขนมมันเก็บได้ไม่นาน เราก็เลยกลับมาประชุมคุยกันอีกทีว่าเอ้ยเราจะเปลี่ยน packaging นะให้เป็นแบบซองฟอยล์ลามิเนตนี้ค่ะ การตลาดของเราแบ่งเป็นสองข้อก็คือออนไลน์และออฟไลน์ค่ะ
ซึ่งแบบแรกนะครับแบบออนไลน์นะครับเราก็จะมีการขายตามแพลตฟอร์มต่างๆทั่วไปเช่น Shopee Facebook ไลน์ Official นะครับส่วนแบบออฟไลน์เนี่ยเราก็วางขายในหลายๆจุดด้วยกันแต่ว่าเราจะเน้นที่จังหวัดเชียงใหม่ก่อนนะครับก็อย่างเช่นพวกร้านค้าร้านกาแฟต่างๆประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ร้านค้านะครับแล้วก็ตัว local supermarket เช่น Jiffy ในปั๊มน้ำมันปตท Daily Cafe ในปั๊มเชลบางสาขานะครับแล้วก็จะมีริมปิงซูเปอร์มาร์เก็ตเออมีอยู่เจ็ดสาขาในเชียงใหม่และอีกหนึ่งสาขาที่ลาวเมืองเวียงจันทร์นะครับอีกทั้งเรายังมีการส่งออกด้วยเราส่งออกไปยังฮ่องกงนะครับซึ่งในวันนี้นะครับผมอยากจะขอเชิญ Shark ทุกท่านมาร่วมลงทุนกับธุรกิจขนมปังอบกรอบ Pop Toast เป็นจำนวนเงินสามล้านบาทกับหุ้นส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมจะนำลงทุนในสี่ส่วนด้วยกันส่วนแรกก็คือการเพิ่มเครื่องจักรเพื่อขยายกำลังการผลิตครับในส่วนที่สองเนี่ยจะเป็นเงินทุนหมุนเวียนในบริษัทโดยที่จะรวมถึงการทำสต็อกสินค้าจำนวนมากด้วยครับแล้วก็ในส่วนที่สามนะครับจะเป็นการพัฒนา packaging เครื่องหมายฮาลาลแล้วก็ข้อมูลโภชนาการแบบเต็มรูปแบบเพื่อสามารถจะส่งออกสินค้าไปยังต่างประเทศได้หลากหลายประเทศมากขึ้นครับส่วนที่สี่ก็จะเป็นงบการตลาดทั้งออนไลน์และออฟไลน์ครับผม
โอเคครับ
ขออนุญาตแจกขนมนะคะ
อันนี้ Pop Toast เปิดมา
ค่ะ
นานหรือยังครับผม
เออจริงๆแล้วเริ่มต้นที่เราทำในครอบครัวเลยฮะทดลองสูตรประมาณกรกฎาคมปี สองพันสิบแปด ครับ
จดบริษัทมากี่ปีแล้วฮะ
ตัวบริษัทเลยเราทำมาหลายปีแล้วแต่ว่าทำกับธุรกิจ Pop Toast จริงๆประมาณสองปีครับ
รายได้เป็นยังไงบ้างอะครับ
เออนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ครับ สองพันยี่สิบ เรามีรายได้อยู่ประมาณหนึ่งล้านแปดแสนบาทกำไรอยู่ประมาณ สี่แสน ครับส่วนปีที่เรา สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเราพยายามกระจายตลาดมากขึ้นรายได้จะประมาณ สามถึงสี่ ล้านแต่ว่าตัวกำไรจะอยู่ที่ หกแสน บาทแต่พอมาปีล่าสุดเนี่ยครับเราก็ลดจำนวนลงด้วยเจอโควิดด้วยด้วยอะไรด้วยฮะแต่ก็ยอดขายต่อเดือนของปีนี้ก็ประมาณ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับ
Shelf life อยู่ได้ประมาณ
ปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งนะครับ
ปีหนึ่ง
ครับ
อันนี้ทีมงานมีกี่คนครับตอนนี้
จะมีในครอบครัวทำกันอยู่สี่คนนะคุณพ่อคุณแม่ผมแล้วก็ภรรยา
แล้วทุนจดทะเบียนของบริษัทที่เปิดมาสองปี
หนึ่งล้านบาทครับ
แล้วมี asset อะไรไหมครับอย่างอื่น
ไม่มีเลยครับก็จะเป็นพวกเครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆเฉยๆครับ
แล้วเงินที่ได้กำไรสี่แสนหกแสนบาทใน สองสาม ปีที่ผ่านมานี่ปันผลออกไปหรือยังอยู่ในบริษัทอยู่
ปันผลออกมาครับ
แล้วหุ้นนะฮะถือหุ้นด้วยกัน
ไม่ใช่ครับทางผมหุ้นกับคุณพ่อคุณแม่ครับ
แล้วการที่มีนักลงทุนคนอื่นเข้าไปด้วย แต่ว่าโรงงานหรือสถานที่ประกอบการยังเป็นที่บ้านอยู่
ตอนนี้เป็นตึกแถวค่ะ
อ๋อ
ใช่
เป็น
ซึ่งอันนี้เป็นออฟฟิศอย่างเดียวไม่มีบ้านไม่มีคนไม่มี
อ๋อไม่มีค่ะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ครอบครัวอาศัยอยู่
ใช่
เป็นตัวอาคาร
แล้ว
ผมเห็น แคลพลังงานมันค่อนข้างสูง
คุณกรจะพูด
สองร้อยเจ็ดสิบ เลยเหรอ เราไม่สามารถทำให้มันน้อยลงมากว่านี้หน่อยได้ครับ
สามารถทำได้ครับเพราะเราเป็นคนทำสูตรเองอะไรปรับเองทั้งหมดเลย
แล้วทำไมตอนแรกถึงคิดว่าอยากจะให้มันสูงขนาดนี้ครับ
อยากจะให้มันสูง
เอ่อตอน
เพราะว่าเราเราใช้เป็นแบบพรีเมียมเลยค่ะคุณแม่คุณแม่เขาชอบทำขนมทีเนี้ยเวลาเขาใส่เครื่องปรุงวัตถุดิบอะไรเงี้ยค่ะ
ฮะ เต็มที่
จัดเต็มเลยครับ
เขาจัดเต็มให้อะค่ะแล้วเราก็ test กันเองแล้วเราก็
อร่อย
แม่อร่อยละอย่าง
ขอบคุณ
แล้วแล้วน้ำหนักขึ้นไหมครับ
เงี้ยค่ะ
ควบคุมครับควบคุม
สวัสดีค่ะ
สมสมมติว่าเป็นโฮลวีตเนี่ยจะลดเหลือเท่าไหร่คะ
ครับก็คิดว่าน่าจะลงมาต่ำได้เยอะเลยครับเพราะว่าตัวเคลือบก็จะเป็นแบบรสอาจจะเป็นโฮลวีตเวย์ช็อกโกแลตเวย์สตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้
อันนี้ยังไม่ได้มีการ develop ยังไม่ได้
ใช่
ยัง
มีการ
ค่ะใช่เพราะ
เลยครับ
พัฒนา
เพราะตอนแรกจริงๆเรามีห้ารสชาติค่ะ
ขนมปังนี่ผลิตยังไงขนมตัวขนมปังนี่ผลิตเองหรือว่าซื้อเข้ามา
ตอนนี้รับจากโรงงานที่เราสามารถควบคุมเขาได้
ควบคุมคุณภาพมาจาก
ใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่
โรงงานแพคเกจจิ้งก็เอาซอร์สเหมือนกัน
แพคเกจจิ้งสั่งโรงงานผลิต
แพ็กเกจ
ต้นทุนที่บริษัทตอนนี้เดือนเท่าไหร่ครับ
ประมาณหนึ่งหนึ่งแสนบาทครับ
ตอนนี้ถ้าเกิดสมมติ Shark เข้าไปถือหุ้นเนี่ย ถ้ามันทำอยู่ที่บ้านเนี่ยนะตอนนี้จะคิดค่าเช่าอะไรยังไงก็ต้องให้เป็นเรื่องเป็นราวถูกไหม
ถูกครับ
ตรวจสอบได้อะไรเงี้ยเวลาลงทุน Shark จะได้สบายใจ
ธุรกิจประเภทนี้เนี่ยผมอยากจะให้คำแนะนำสามอย่างแล้วกันครับว่าเราจะทำยังไงให้เราแตกต่างจากคนอื่น อย่างแรกเลยอยากจะให้โฟกัสที่ distribution channel ทำยังไงให้เราได้เปรียบผู้ประกอบการคนอื่นให้ได้ อย่างที่สองคือธุรกิจประเภทนี้เนี่ย cash cycle มันบวกยาวมันมันบวก หกสิบ วันกว่าจะได้เงินใช่ไหมครับ เราจะทำยังไงให้ cash cycle เราเป็น negative คือทำยังไงก็ได้ให้เรารับเงินมาก่อนให้ได้ แล้วก็อย่างที่สามคือรสชาติเป็นหลักเลยครับ ต้องมีรสชาติที่มัน หาที่อื่นไม่ได้จริงๆนะครับผมว่าถ้า crack สามอย่างนี้ได้ได้นะครับ จะเป็นธุรกิจที่ดีมากๆเลย แต่ส่วนตัวผมขอผ่าน
ได้ค่ะ
ส่วนตัวขนมเนี่ยต้องบอกว่าอร่อยมากๆ อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้แต่ฟังแบบกินแล้วเครื่องถึง อร่อยเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
พอความเครื่องถึงเนี่ยทุกค่าเลยจะโซเดียมน้ำตาลแคลอรี่เนี่ยมาหมดเลยถ้าปรับปรุงตรงนี้นิดนึงก็คิดว่าน่าจะได้ฐานลูกค้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ปรับได้
ถ้าปรับปรุงให้ช่องทางการจัดจำหน่ายที่มันง่ายกว่านี้เนี่ยแล้วก็มีรสชาติที่เตะตากว่านี้เตะใจมากกว่านี้ว่าต้องรอเท่านั้นมาจากเชียงใหม่ชิปมาฉันก็จะต้องรอเพื่อกินเนี่ยจะทำให้ธุรกิจมีความน่าสนใจยิ่งขึ้นนะนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คงต้องขอผ่านค่ะ
ครับ
ก็ต้องไปหาดูว่า target group หรือว่าคนที่เขาเป็นลูกค้าคุณจริงๆคือใครนะแล้วคุณก็จริงไปให้ตรงจุดตรงนั้นอะ ทำมันซ้ำไปเรื่อยซ้ำไปเรื่อยแล้วมันจะค่อยๆขยายออกมาเองของพวกนี้มันใช้เวลาอย่าไปคิดว่าจะทำไอ้สิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้เกิดขึ้นภายในวันเดียวเป็นไปไม่ได้ ทำสินค้าต้องทำให้ผู้บริโภคไม่ใช่ทำว่าเราชอบอย่างของบางอย่างหลายๆอย่างที่ผมทำเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ชอบที่สุดก็ได้ซ้ำเพียงแต่ว่าผู้บริโภคเขาชอบลองไปคิดในคิดในสิ่งที่ผมพูดดูนะครับวันนี้ผมขอผ่านนะครับ
ค่ะ ขอบคุณ
ครับ
ขอผ่าน
ถ้าผมเพิ่มทุนไปแล้วเนี่ยสามล้านบาทพอขายดีขึ้นมาอีกต้องเพิ่มทุนอีกอันนี้จะเป็นเรื่องที่ผมไม่อยากจะเข้าไปแทรกแซงมากเพราะว่าถ้าเพิ่มทุนปั๊บทางนี้ก็จะโดนไดลูทไปเรื่อยๆดีลวันนี้คงคงจะต้องผ่านก่อน
คุณมี access สู่เงินทุนระดับหนึ่งอ่ะคุณสามารถเอาตัวนี้ไปมีแบงก์ เอส เอ็ม อี ที่บอกใช่ไหมครับแล้วก็รายได้ตอนนี้ก็ยังอยู่ในขนาดที่ยังเล็กอยู่อะครับก็น่าจะไม่ตรงสเปคกับบริษัทที่ผมอยากลงทุนเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวนี้ก็ขอผ่านด้วยนะครับ
สู้นะ
มากนะครับ
ครับครับผม
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สู้ๆนะครับ
สวัสดีครับ คิดว่าจะกลับไปพัฒนาตัวสินค้าของตัวเองให้ดีมากขึ้นแล้วถ้ามีโอกาสก็จะมาขอร่วมรายการอีกครั้งหนึ่งครับ
อาจารย์น่าจะเอาแล้วมาขายที่กรุงเทพ
โอ้โหก็กลัวอย่างที่บอกนี่แหละพอเดี๋ยว cash flow อีก
ไม่อาจารย์ก็เอาลงมาสามล้านใช่ไหมแล้วเดี๋ยวทางเนี้ยซื้อสามสองร้อย
อืม
เออ
<laughs> เอามาขายใช่ไหม
เออ
เซ็นสัญญาเดี๋ยวจะได้ซื้อ
สามสองร้อยต้องเซ็นสัญญานะ